ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณไปเลยลูก สากลโลกธาตุไปเลย สกลจักรวาลไปเลยลูกไม่มีที่สุดไม่มีประมาณไปเลยสิ อย่าแค่นี้แค่นั้นสิไม่มีที่สุดไม่มีประมาณไปเลยสิ ไปจากไม่มีมันทั้งมีทั้งไม่มีนี่แหละลูก ไม่มีทั้งผู้มีไม่มีทั้งผู้ไม่มี ไปจากไม่เป็นมันทั้งเป็นทั้งไม่เป็นนี่แหละลูก ไม่มีทั้งผู้เป็นไม่มีทั้งผู้ไม่เป็น เนี่ยมันจะได้ว่างล้างสังสารวัฏดีนักนิพพานล้างสังสารวัฏดีนัก โอเคแล้วลูกโอเคแล้วยิ่งกว่าสบายยิ่งกว่าไม่สบาย อย่าสบายนะแล้วก็อย่าไม่สบายด้วย โอเคนะลูก ไปแบบไม่มีมันทั้งมีทั้งไม่มี ไม่มีทั้งผู้มีไม่มีทั้งผู้ไม่มีไม่ดีๆ โส เสร็จแล้ว
ผมลาของเทศก่อนนะ
ไม่คล่องไม่คานะ
มาใหม่วันที่25
เดี๋ยวค่อยมาใหม่เนาะ
ครับผม
โส